เฮ้ยพี่น้องเอ้ยหมานหมาน อันใหญ่น่ะอันใหญ่นี่จับได้ตรงไหน
ตรงนี้แหละ
อ๋อ เป็นปลาอะไรนะตัวใหญ่อะ
โอ้
ปลาช่อนเหรอ
จ้า
ระวังมันหลุดลงน้ำขึ้นเด้อยาย
นี่
ขายไหมขายไหม
มาไกล
อ่ามาไกลไว้กินเองเนาะ
มาจากอำเภอศรีนรงค์
เสียนรงค์เลยเนาะ
จ้า
โอ้สามสิบโลเลยยี่สิบสามสิบโลได้อยู่นะ
จ้า
มาไกลเนาะ
จ้า
ปลาซิวนะ
นี่
อืม
ปลา อะไรมา แล้ว
ปลาอะไรลุง ปลาปลาเล็กนะ การดำรงชีวิตอยู่แบบคนอีสานนะครับ การหากบหาเขียดหาปลานะครับ
หาก็ไม่ได้กิน
<laughs>
อืมมามานี่มันก็ตามมาอีกแต่มันไม่เจอ
บ่ <laughs> โควิดตามแต่ตามไม่เจอ อยู่ไกลอยู่ทุ่งนา เราเปิดหาตามโพรงหญ้าอย่างเงี้ยมันมันมีปลาไหมครับ
นี่
มีใช่ไหม อ๋อ แล้วเคยเปิดเจอกบไหมจบกบพวก กบใหญ่ๆอ่ะ
นั่นเขาได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง
อ๋อได้ตัวหนึ่ง ออกมาจากบ้านตั้งแต่กี่โมงนี่ครับ
ออกมาแปดโมงกว่าจะถึงนี่เก้าโมง เก้าโมงสิบโมง
อ๋อ ทำไมมาไกลเท่ ขับรถไปเรื่อยๆเลยบ่ นั่นนั่นปลาดุกปลาดุก เฮ้ยพี่น้องเอ้ยหมานหมาน ไหนอู้ยได้ได้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เลยป้าน่ะ
ปลานี่ได้ตัวใหญ่เลย
จ้า
ไหนขอดูหน่อยยายได้ปลาอะไรบ้าง
ปลา
ปลาช่อนโอ้ย
จ้า
มันกระโดด ไหน
นี่
โอ้ยใหญ่หน่อยไหนจับอันใหญ่มาให้ดูหน่อยอันใหญ่น่ะอันใหญ่นี่จับได้ตรงไหน
ตรงนี้แหละ
อ๋อ เป็นปลาอะไรนะตัวใหญ่อะ
อู้
ปลาช่อนเหรอ
จ้า
ระวังมันหลุดลงน้ำขึ้นเด้อยาย ขายไหมขายไหม
ขายยังไง
ขายไหมขายไหม
มาไกล
อ่ามาไกลไว้กินเองเนาะ
มาจากอำเภอศรีนรงค์
ศรีนรงค์เลยเนาะ
จ้า
โอ้สามสิบโลยี่สิบสามสิบโลได้อยู่นะ
จ้า
มาไกลเนาะ
จ้า
ทำถูกแล้วป้าหากินตามภาษาชาวบ้านเราไม่อดตายหรอก
โอ้ไม่ได้ได้ได้ไม่ได้ก็หาหากินอย่างนี้แหละ
อืม
หากินก็ไม่ได้กิน บางคนเขาก็ทำไม่เข้า ทำยังไงก็ไม่เข้าเดี๋ยว ท้ายก็เข้าไม่เข้าก็
ครับ
แค่นั้นแหละ
อ๋อ เห็นคลองตรงไหนก็ลงตรงนั้นเลยใช่ไหมลุง อ๋อ ไหนมันอยู่ยังไงปลาอยากเห็นนะ
คงไม่ขึ้นหรือมั้งฝั่งนี้
อืม โอ้ใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ
ใหญ่
เหนื่อยไหมลุง
เหนื่อย
เหนื่อยแต่ต้องสู้เนาะ
โอ้ไม่สู้ก็ไม่ได้เลย
อืมสู้ก็ไม่ได้กิน
เห็นดึง แพ้เขาแล้วไม่ชนะแล้วแพ้เขา
แพ้เขาแล้ว ไหนปลา
ไม่รู้จะลองดูทองทอง ระวังระวัง
อืม
อุ้ยได้ปลาไหลด้วย
ไหนปลาไหลโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ไง
โอ้มีปลาไหลด้วยมายังไงปลาไหลเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน จับได้กับเต่า
ปลาไหลก็มา
อืม
โอ้
อืม
เขาซื้อก็ไม่ขายเนาะ
จ้าไม่ขาย
โอ้
ขายไม่มีอะไรให้กินหวาน
นาน
ห้วยตำคลองสระน้ำ
เคยได้เยอะสุดเท่าไหร่กี่กิโล
โอ้ยกำลังมาวันนี้
อ๋อวันนี้วันแรก
จ้า
อ๋อทำเราชนะไม่ผ่านก็เลยออกมาชนะเองที่ตามห้วยตามคลอง
จ้า
โอ้อะไร
ปลาไหลมันจะออก
อ๋อ
จับได้นี่ ถ่ายเมื่อเช้าก็ถ่ายไม่ผ่านอีก
อืม
ทำให้
ครับ กดติดตามช่อง khunmickchannel ได้ตรงนี้เลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ